สวัสดีค่ะทุกคนเลยก็ย e ินดีต้อนรับเข้า b ูบีคุ n ค่ะกันเดือดเลยให้พี่วัตเด้นนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเตรียมซ้อมโชว์วันนี้หนักมากค่ะเขาบอกว่ามีรอยฟกช้ำ <6 S 2> เต็มฟกช้ำเ, <ๆ S 2> เต็ไมไปหมดเลยค่ะคือจริงๆอยากบอกแฟนๆว่าเป็นคนที่ช้ำง่ายอยู่แล้วค่ะแบบโดนอลไรนิดหน่อยก็ช้ำแล้วโซไม่ต้องเป็นห่วงมากแต่ว่าก็เยอะอยู่ ก็หนักหนาอ,อยู่แล้วก็ไม่ค่อยหายด้วยโซถ้าใครเห็นก็ไม่เป็นไรนะโซโอเคมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแต่ก็มีนิดนึงมันยังไงก็ามาถึงต้องมีแบบแผลต้องมีฟกช้ำอะไรขนาดนั้นก่อนแล้วอาจจะเป็นคนซุ่มซ่ามด้วยล่คะค่ะ <c oughs> แบบทําอะไรก็แบบอาจจะไม่ได้ระวังขนาดนั้นแล้วก็รู้ตัวอีกทีก็เป็นแล้วแต่จริงๆรอยช้ำที่ทุกคนเห็นมาจากสาเหตุอื่นแต่ขออย่างไม่บอกขอยังไม่บอกอขอยังไม่บอกเพราะว่าแบบ เป็นการไม่บอกไม่ได้มันก็ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็รู้ค่ะใช่รู้เนเวทีนี้ได้ไหมคะฉันเนเวทีอาจจะอาจจะไม่บอกไม่บอกไม่บอกค่ะใช่ค่ะความพิเศษค่ะวันนี้ความพิเศษแล้วค่ะรู้สึกว่านี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับเพราะว่าปีนี้หนูจัดเพลงเยอะมากมีเกตด้วยแล้วก็ โอ้มันยิ่งใหญ่หมดเลยอ่ะเราก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยเพราะว่าปีนี้เวลาน้อยซ้อมกว่าปีที่แล้วอีกเวลาน้อยซ้อมเวลาซ้อมน้อยอ๋อเวลาซ้อมน้อยกว่าปีที่แล้วอีกค่ะแต่ว่าทุกนาทีที่หนูมีหนูเอาเป็นซ้อมหมดเลยค่ะก็คือตั้งใจมากก็คือใช่แน่นใช่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักลองให้แฟนๆเดาดูและถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ลายห้าสิบลายห้าสิบเพลง <laughs> อยู่<อ>ถึงแบบพรุ่งนี้เชา้าเรียกว่าวันนี้คือเต็มพลังแน่นอนเต็มพลังแน่นอนค่ะก็อยากให้ทุกคนมาร้องเพลงด้วยกันมาสร้างความทรงจำในวัย22ของหนูได้นะเป็นยังไงคะวัย22่สิบีค่ะแต่ตอนนี้ตอนโอเคตอนที่ถึง22ปุ๊บก็คือมีแต่ซ้อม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 เพราะมันเป็นจังหวัดที่บินกลับมาจากจีนแล้วก็ Only ซ้อมหลังจากนั้นเลยตอนอยู่จีนก็แอบซ้อมในห้องในโรงแรมด้วยค่ะแสดงว่าตั้งใจสุดๆตั้งใจค่ะตั้งใจเรารู้สึกว่าถ้าเรื่องเป็นะไม่ได้มั่นใจไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่ก็ก,ก็ทําเต็มที่พยายามที่จะแบบให้ทุกคน enjoy มากกว่าเรียกว่าวันนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่แบบว่าเป็นแบบควีนบีแบบวันเกิดอะไรนี้บ้าได้เห็นความควีนแน่นอนโชว์แรกคือหายใจแทนหนูให้หน่อยนะ ไม่รู้เลยว่าจะหายใจทันได้ไงใช่แต่ว่าควีนแล้วก็ดีว่าสุดๆอารอแล้ว yes าแกสะค่ะมีมีมีบอกไปบ้างหรือยัไงไม่ได้บอกเลยแต่ก็มีแฟนๆเดากันบ้างซึ่งก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างเหมือนกันแกสก็ยิ่งใหญ่คะ่ะยิ่งใหญ่มากๆก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานด้วยกันอะแบบไม่คิดว่าจะได้มา ยืนบนเวทีนี้ด้วยกันแล้วก็อยากให้แฟนๆคอยเชียร์อัพทุกคนเหมือนกันนะแล้วก็มาร้องเพลงแล้วก็เอนจอยแล้วก็อาจจะได้ฟังอะไรใหม่ๆด้วยค่ะเกสกี่คนคะเนี่ยอันนี้บอกได้ยังบอกได้ยังนะ <โก S 2> ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก200นสองร้แน่นอนอ,อาจจะสัก250ร้อยห้าสิบแเพลงมีร้อหาสร้ยสอรอ้อออาวผิดละ <laughs> <laughs> ไม่แมชไม่แมชกันละใช่ ที่ทุกคนคาดหวังไหมที่คนรอคอยหรือเปล่า Maybe ค่ะม a y b ก็ก็รู้สึกว่าวันนี้เราได้มาทำตามความฝันคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วก็ในวันนี้มีเกสที่อยู่กับเราอะก็รู้สึกว่าเขาก็ซัพพอร์ตเราตลอดอะก็อยากให้อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวรออยู่กจีเกสแต่ละคนนานไหมคะนานค่ะเพราะว่าตารางคิวทุกอย่างอะค่ะ ไม่ค่อยจะตรงกันสักคนเลยแต่ก็เหมือนเราหาเวลาให้กันได้แล้วก็เขาก็อยากมาให้เราก็ย yeah. <c oughs> ่ากลัวมากกลัวจะหลุดแบบมักมากอะ่ะยวไปเรื่อยๆลมดูจะหลุดไหมแม่เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็รู้แล้วคะ <c oughs> ่ะ,อะของใครมันเกิดอาพี่ฟีนไหมคะยังเลยคะ่ะเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงเนี้ยทางานกันแบบ หนักกันมากพี่เขาก็บินเยอะมากหนูก็บินเยอะมากโฉเวลาที่ได้มาเจอกันก็ยังไม่ได้มาเจอกันเลยแต่ก็ได้รับความอวยพรน่ารักหน้ารักแล้วก็แฮปปี้ค่ะในวันนั้นใช่ไหมคะก็ก็คนแรกค่ะก็คนแรกแต่ก็มีครอบครัวด้วยมีแฟนๆด้วยเพราะว่าเพราะว่าจะเป็นคนตื่นเต้นมากเวลาแบบเที่ยงคืนใครจะมาแฮปบ้างเงี้ยเหมือนเราเขาดาวอะ ใช่ก็ทุกคนน่ารักมากแล้วก็ได้อ่านแฮชแท็กที่ทุกคนเขียนคำอวยพรก็ขอบคุณมากๆเลยนะเป็นไงบ้างถือว่าแบบว่าเหมือนพี่ฟินเขามีทั้งรูปทั้งคลิปทั้งอะไรแบบน้เยอะจังเลยน่ารักค่ะน่ารักก็ทุกปีก็จะมีแบบคลิปน่ารักน่ารักที่เขาตัดคลิปเก่งเราตัดไม่ค่อยเก่งแต่เราเราก็พยายามอยู่นะเราพยายามตัดอยู่แต่ว่าน่ารักค่ะ ก็เรียกว่าเที่ยงคืนถูกก็คือทำลายแตกเลยตลกอยู่ค่ะเหมือนทุกคนรอสิ่งนี้ใช่ทุกคนเขาเหมือนทุกคนบอกว่าอะไรนะข้ามวันข้ามคืนสองสคืนรอคอยมอจริงป้ะรออะไรกันอ่ะทุกคนทุกคนก็อยากเห็นโมันเป็นหน้ารักไงเห็นอะไรอ่ะเห็นนะแล้วเห็นนะก็เห็นอะไรที่เคยเห็นอยู่แล้วเปล่าอาจจะรอดูเพราะเป็นแฟนตื่นเต้นอะไรกันอืม อ๋อเล่นไปเล่นมาที่เอ,เอคือ,อคือวันนั้นเป็นฟิลแบบว่าเราอยู่ต่างประเทศแล้วก็นั่งในรถแบบแท ر ا ฟิกแจมหน่อยๆค่ะอ,อะไรเล่น Tik Tok คอนเทนต์กันเออเล่นเฉยก็เป็นพี่ฟีนเฉยก็เอา,เอาตกใจตกใจคะ่ะแต่ก็น่ารักคะ่ะเอออันนี้อะไรลิคิดอะไรนะคะ่ะลิคิดลิคิดแปวลปว่าอะไรคะ่ะเหมือนพมลิคิดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ ไม่รู้ค่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะแต่ก็แบบวันนั้นตกใจแบบอ้าวเป็นพีฟีอะไรตกใจตกใจทั้งรถเลยค่ะก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักอีกน่ารักค่ะน่ารักค่ะเห็นว่าเดี๋ยวมีไปเออวันเกิดที่นั่นเองใช่ไหมคะตื่นเต้นตื่นนั่นเองละมันรู้สึกว่าทุกครั้งมีอะไรที่ตื่นเต้นก็จะมีอะไรที่ตื่นเต้นขึ้นไปอีกเหมือนกันแบบว่าหนูก็จะได้ยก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 ทูบีคุยที่นั่นเองก็ เป็นครั้งแรกที่ได้แบบเหมือนได้เอร์ฟอร์มให้แบบแมจีนได้เห็นใช่แบบมันเคยมีหลายครั้งแล้วที่จะไปหาแต่มันก็เหมือนมีซัมติงที่โอ้ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครั้งนี้ก็จะไปหาแล้วนะไปหาได้แล้วนะก็มาหากันเยอะๆนะแต่วันนี้อยู่ที่ t Be q u e e n b a n g k o กก่อนค่ะวันนี้แฟนๆแมจนที่มาไม่ได้สามารถดูใช่ดูไลฟ์สตรีมมิ่งได้คะ่ะก็ซื้อบัตรได้นะคะ850ที่ไทยทิคเก็ตแมจเจอร์ค่ะ Yes mm. มีสิ่งหนึ่งตรงนี้ต้องยกขึ้นอีกนิดนึงละตรงนี้นก็เป็น to be queen ค่ะเป็นหนูเองเอก็เป็นมาชนั a ที่หนูสึกว่าน่ารักมากเพราะว่าเอามาแบบแขวนกับโทรศัพท์ได้ค่ะน่ารักนเนาะใช่ทุกคนต้องมีแ,บบแล้วค่ะอ,อันนี้อก็เป็นคนช่วยด้วยค่ะจริงๆลุกทุกอย่างก็รู้สึกว่าเราพยายาม พยายามคุมต <su> ีมให้อยู่ในควีนหมดเลยถ้าทุกคนเห็นโฟโต้บุ๊กก็ยังจะเห็นความแบบก d เดสความ Princess ความ Warrior คือพยายามไม่หลุดจากตรงนั้นวันนี้ก็ก็จะเห็นความ Warrior ความ Princess ความหยุดพูดดีกว่าเพราะว่าไปไกลแล้วกดกดหลุดสปอย Yes เพราะอีกไม่นานแล้วนะอีกแบบเวลาผ่านไปไว้เหมือนกันอังงั้นสุดท้ายแล้วกันค่ะว่าขอแบบว่า คำเหรัับวอโอ้ลุกเป็น <ator> like ไฟลุกเป็นไฟเ๋มากใช่ค่ะก็หังว่าทุกคนเอนจอยนะคะได้เลยค่ะก็ให้ Inter fans วันนี้คือทูบีควีน i hope you're excited as i am because i worked really really hard i don't know if it'll be 100% perfect but i'll definitely do my best don't worry if you can't come there's live streaming where you can support and also on x you'll definitely see stuff and if you're here let's enjoy to be queen together let's make some noise sing songs and have some fun yeah <impeating noise> <laughs> <inaudible> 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 ไปเลยรูปจากฝั่งจะได้ได้ทุกคนอันเรียกเลยก็แต่ฝั่งโน้นนะฝั่งจีนนะฝั่งโน้นใครที่ยกมือนะคะน้องจะได้รู้ลูกไม่ยากพี่น้องเลยก็มีพี่น้องนู่นสีเข้มด้วยนะคะทางข้างหลังต่อเลยแล้วก็ต้องพี่แจนสีม่วงตรงกลางแล้วก็มีพี่สาต่อแล้วข้างหลังอ๋อก็เรีลูก คัอันนี้เหรอครับใช่เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาากล้องไปตั้งด้านข้างอหน้าคอนโทรลอะไรเงี้ยไปวางตั้งได้เลยแต่ว่าอย่าลขอบคุณนะขอบคุณมากเลยค่ะอ๋อโอเคเนาะออทค่ดหน่อยอีกรอบนึงเลยค่ะเกกีลูกทำหัวใจเลยได้ไหม เมื่อกี้ฝั่งนี้ลูกครับเมื่อกี้คะขออนุญาตมาข้างหน้านิดนึงได้ไหมได้ค่ะ